ครับท่านผู้ชมครับ เราเยี่ยมไข่เยี่ยมของนะครับ วันนี้เรามาที่คอกล้อง โคโนตทันปานนะครับโนตทันปานหรือว่าโนตปานเพชรยอดพิชิตชัยของอบตท็อปน้องบัวใหญ่ครับ เราเห็นวัวอะไรนะครับ แต่เราไม่เห็นคนถามว่าอบตท็อปออกไปตัดหญ้านะครับ ตอนนี้กำลังโทรประสานกับไอ อบตท็อปกลับมาเร่งด่วน มาออละเอ้ยหน้าจอนะครับ
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ครับที่มาอบตท็อปมาแล้วนะครับ มาจากตัดหญ้าครับมา อ้ายายวัวตัวโปรดนะครับ นี่ครับ ครับขณะนี้ เจ้าของควานนะครับมาแล้วนะครับอบตท็อปเราจะได้ไปพูดไปคุยนะครับ น้องท็อปก็เป็นอบตอยู่ด้วยครับ
เอ้นู่น
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ขอของท่านปานนะครับ โนดปานเพชรยอดพิจิตรชัยกับของอบตท็อปน้องบัวใหญ่นะครับก็นี่คือ ท่านอบตท็อปเป็นตังเจ้าของเป็นตังควานเป็นตังเปือนรู้ใจ กับท่านปานนะครับขออยากถามน้องอบตท็อปนิดนึงครับว่า อายุว่ากี่ปีแล้วครับ
6 ปีครับอาจารย์
อายุว่า6 ปีชนมาแล้วกี่ครั้ง
5 ครั้ง
5 ครั้งนะครับ ครั้งแรกชนะที่สนามไหนครับ
นาวิลล่าครับ
สนามนาบิลล่าชนนั่นไหมครับ
4 นาทีครับ
ชน4 นาทีว่าที่ท้องชนะ
น้องบัวใหญ่ครับ
ชนะน้องบัวใหญ่ ชนกี่นาที
13 นาที
13 นาทีว่าที่สาม
จนน้องบัวใหญ่ครับ
ชนน้องบัวใหญ่
11 นาที
11 นาทีว่าที่สี่
จนตรงสนามตุงส่งครับ
สนามตุงทรง กี่นาทีได้ตอนนั้น
สนามตุงส่ง18ครับ
18 นาที ว่าที่ห้า
จนกระบี่ครับ
ชนกระบี่
7 นาที
7 นาที
ครับผม
ว่าที่ห้าก็จนว่าแหลก็จนต่างจังหวัดเลยอ๋อจังหวัดเดียวเลยอยู่ตรังอะนะแต่ว่าที่ห้านี่พิเศษนิดนึงก็คือเอาว่าที่สี่ก็จนนคร ว่าที่ห้าก็จนที่กระบี่ครับก็การมาจนเราต้องครั้งนี้มาจนว่าแหลก
ครับ
ครับจนว่าแหลกกล้องเข้าท่งนะครับ
กลางเรือครับก็ต้น
อ๋อเคยติดมาครั้งนะต่างเขาเป็นควายต้นนะ
ครับ
ซึ่งที่จนราคาแพงที่สุดก็คือจนครั้งไหนกับในห้าครั้ง
คือลานครับอันนี้ครับ
คือที่บ้านเราลานครั้งนี้ใช่ไหม
กลางหลาลานครับ
ครั้งละลานที่ครั้งนี้คือแพงว่าเผื่อนเลยใช่ไหมครับครับที่เคยชนมาในห้าครั้งนู้นที่ชนทุ่งว่าเผื่อนคือเต่าได้ๆกับ
กลางหลาลานครับ
ครั้งละลานเหมือนกันเพราะฉะนั้นการชนครั้งละลานนี้ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนี่นะ
ครับ ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองเลย
ครับ
ครับว่าแรกมันชนเต่าได้ๆครับนะ
โอ้ยอกเส้นนะจ๊ะ
600,000ครับ
กลางกลางเส้น
ครับครับมันเป็นตายาดของไทยพันธุ์ไหนมาครับนะ
หลังซาดรักแท็กซี่ครับ
หลังซาดรักแท็กซี่ผมจำได้ติดตาผมเคยท้ายมามั่งแล้วในเทปผมมีอยู่นะครับ ครับก็
ดาวประทุกกระบี่ก็อย่าดาวประทุก
อ๋อดาวประสุกกระบี่ครับครับ ก็นี่คือทายาทของดาวประสุกกระบี่นะครับ
ครับ
ชื่อว่าทันปานหรือว่าโนดปานเพชรยอดพิจิตรชัยเป็นว่าโนดแหละมันมีปานอยู่นิดหนึ่งปานนั้นครับนะ
เนี่ยครับอาจารย์
เออมีปานเนาะครับครับนี้ครับมีปานกล้องน้องครับอยู่ที่นิดนึงเขาจะรู้กว้างภาษานะครับ
แล้ว
นี่เราต้องซ่อมเข้าซ่อมได้หรือไหม
ไม่ครับอาจารย์ก็เดิมครับ
ครับเข้าเดิมเข้าแถวนี้ครับ
จนจริงจริงเสื้อตัววัว
ชิด
ตั้งแต่วัวเล็กเลยครับ
เราได้เสื้อมา
ห้าตัวเลย
ห้าตัวเลย
ครับ
ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับน้องท็อปก็บอกว่าได้
เอ๊ะ
เสื้อ
ตอนนี้
มา5 ครั้งเลยครับตั้งแต่จนมาถือว่าเป็น วัวตัวเดียวที่ได้เสื้อ100%
ครับ
<laughs> ได้เสื้อ จน5 ครั้งได้เสื้อตั้ง5 ครั้งนะครับนี่คือเป็นแบบนั้นได้รางวัลใหญ่ที่สุดเป็นไหนได้มั้งที่ผ่านมา
ได้โต้ยกับได้โต้ง
ได้ทองนักแต่ใดตอนนั้นครับ
ตอนนั้นกลางบาทกับกลางบาท
ได้สร้อยต่อทองคำนัก1 บาทแล้วนู่นน้อง
ครับ
ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ นี่คือว่าที่วัวเอินไล่ลานในอนาคตนะครับสำหรับครั้งที่6นี้ก็เชิญพี่น้อง ชาวแคว้นวัวถั่วสาราทิศผมเน้นย้ำว่าถั่วสาราทิศกลับมาแลกันสดๆได้ที่สนามเสาธงนะครับจนวันที่7ที่8ที่9กุมภาพันธ์จน3 วันแล้วก็จะเปรียบวัววันที่ 12ครับ
ตันปันจนวันที่9ครับ
ท่านปานจนวันที่9นะครับทางนี้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับท่านปานจนวันที่9ตรงกับวันที่3ของการชนนะครับและมีการถ่ายทอดทางสมาร์ททีวี61ด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มาไม่ได้มาไม่สะดวกและอยู่ที่บ้านสำหรับท่านที่สะดวกก็เชิญในสนามได้พบกับบรรยากาศสดๆ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวเราไปแลกคุยชนกันแล้วครับ ว่าตัวนี้จะรู้เรื่องกว้านใจโอ้มันจะอ้อมนี่ <laughs> แล้วอะไรอย่างนะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากๆทีนะครับ
จริง
นี
ตอนผมซื้อ่มาใกล้แมวเลยครับ
เป็นวัวที่รู้ซ่านะครับกับควานนี้
อยู่
ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนที่รู้ใจ
เดี๋ยวป้าเตี้ยนเลยอยู่ที่ไอ้ตุงโตเตี้ยนไปเลยใกล้แมวคนเดียว มันตัวเต็ดกันเนี่ยผมซื้อมา300 ลูก
ตอนร่ำไหลโลราคาแต่ได้ดองเติมตอนนั้น
ผมซื้อที่หมื่นครับ
สื่อสี่เบิ้ลไม่จนทักว่าที่นี่นะมาปอกยอด
กับคือผมก็ไม่เคยเลี้ยงเนี่ยตัวเล็กครับนี่ปีว่าครับผมซื้อมา เนี่ยปึกกระป่านี่จนครบ2 ปี
ครับ